วันนี้เรามาทำการบ้านแปะกระดาษสีกันนะครับ
โอเคทำมาลูก วิชาอะไรนี่เขาเรียกศิลปะหรืออะไร
ครับ
ศิลปะเหรอ เสียงรถ ลูกอย่าบีบเยอะนะเดี๋ยวกาวมันออกมาเยิ้ม
ครับ
ที่ ในกระดาษรองที่แกะออกมาหมดแล้วเหรอ
กระดาษรอง
กาวที่ลูกบีบออกมาในถุงอะมีเห็นลูกไปเอาในขวดอีก
ยัง มีกรรไกรไหม
มันไกลไว้ไหนแล้วว่าเมื่อกี้ตอนวันนี้เอาออกไปใช้ไม่ใช่เหรอวันนี้ลูกเอาไปใช้ ไปเอามา ใกล้เสร็จหรือยัง
ได้ละเดี๋ยวก็สีเหลืองแล้วก็สีแดง
บีบดูด้วยนะอย่าให้มันเยอะเยิ้มเยิ้มแล้วมันไม่แห้งง่าย
แล้วก็สีแดง
ขาดโรงเรียนบ่อย งานค้างเยอะ
เป็นอัน
เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าอะไรถึงขาดโรงเรียนบ่อย ฮะ
เป็นไข้
เป็นไข้ นี่ก็อีกแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วไปกินยาแก้ไอด้วย
ครับ
สีแดงกี่แถวอะสีแดงเสร็จแล้วอะ
เดี๋ยว
นั่นน่ะก็ใส่ไปอีกเติมให้มันเต็ม ได้แล้ว เดี๋ยวมันเปียกเกิน เปียกเกินแล้วมันไม่แห้งง่าย ดูใกล้ๆเสร็จแล้ว สวยไหมนี่ เสร็จแล้วล่ะ เสร็จยัง
ทำไมธงชาติไทย
อ๋อ เป็นธงชาติไทยเลยเหรอ อ๋อ เราต้องผึ่งไว้ให้มันแห้งก่อน เพราะว่าไม่งั้น มันจะ ติดกาวเลอะไปหมดเลย